สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้เสนอเมนู ซุปอ่า ซุปหัวปีจ้าพี่น้องใส่ปลาทูแซ่บแซ่บจ้าซุปปีกล้วยล่ะจ้าพี่น้องใส่ปลาทูแซ่บแซ่บจ้ามาเด้อมาเด้อ บ่ไหลลงคลิปสองมื้อพี่น้องเอ้ยยุ่งหลาย ลงตั้งแต่มื้อวันเสาร์พู้นหิวข้าว มาแบบ หน้าสดคักพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ยุ่งหลายพี่น้องเอ้ย มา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 กินนำกันจ้า ข้าวก็ฮ้อนฮ้อนนึ่งแล้วใหม่ๆหิวข้าวแรงพี่น้อง เอามันสดๆจั่งซี้ล่ะ อย่าเพิ่งย้านกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้า อืม ลืมบอกผักผักก็มียอดแคสะตอแตง มะเขือ <coughs> มื้อวานนี่ก็ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิป มื้อก่อนก็ไป ยุ่งหลาย สองมื้อ โอ้เบาๆลูก อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเด้อ ขั่วพริกขั่วหอมขั่วกระเทียมพี่น้อง แล้วก็ตำ แล้วก็ตำปี ปีเราลวกแล้ว เราต้มจนนิ่มอ่ะ แล้วก็ตำแล้วก็ ตำแล้วก็ปลาทูแล้วก็ใส่ปลาแดกหน่อยนึงปรุงใส่ผงชูรสส่ำนั้นแหละ ตามใจมาก โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องหิวข้าวบ่ ลองเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคือข้อยบอก ปวดหัวจนตาบวมพี่น้อง มาเด้อจ้ากินนำกันสุผู้สุคนแซ่บจ้า อืม เสียงดังเขาได้ไหม ข่อยก็บ่เคยกินหรอกจ้ะพี่น้องพอดีเห็นช่องหนึ่งเพิ่นเฮ็ด น้องคนหนึ่งเฮ็ด แต่ว่าน้องเขาบ่ได้ใส่ปลาทู เขาใส่งาใส่หยังแต่ข้อยบ่ใส่แซ่บพี่น้อง คือกันกับซุปบักหมี่เลย ครั้งแรกก็คิดว่ามันสิฝาดแหม ต้มไปเปื่อยแล้วก็มาหั่นลองเบิ่ง บ่ได้ลงคลิปสองมื้อ บ่เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแต่สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมง อืม สิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้อง <coughs> ปกติข้อยกินบ่ายสองบ่ายสาม ข้อยอยู่ผู้เดียว เข้ากันคักพี่น้อง บ้านนี้พาลูกไปเที่ยวทะเลบางแสนพี่น้อง ไปหาดบางแสนเมื่อวานเนี่ย คนก็หลายอยู่ <coughs> แต่บ่ได้ลงเล่นน้ำมันร้อน นั่งอยู่หาดกะ นั่งอยู่เทิงพี่ก็ยังดำแล้วลงแฮ่งสิคัก ข้าวติดมือปานว่าดำนา เขาก็เลยมั้ย จะต่อไต้ มัด ละสามสิบบาทพี่น้อง ซื้อมาสองมัด <coughs> ซื้อมาแต่มื้อก่อนว่าสิ ว่าสิกินตำขนมจีนแดกๆ เปลี่ยนใจ ไปเบิดมื้อพี่น้องหมู่บ้านเนี่ย ต้องไปทำบุญอยู่วัด ไปทำบุญน่ะไปทะเล ทะเลกัน <coughs> หนองมุ่น ไปซื้อ ซื้อกุ้งซื้อหมึกอยู่หนองมุ่นย่างกันอยู่หั่น แล้วก็ไป แล้วก็มาซื้อ ส้มตำ ขี่รถอยู่เบิดมื้อเมื่อวานเนี่ย <laughs> ซื้อส้มตำอยู่อ่างอันศิลา แล้วก็ ไปนั่งกินอยู่หาดบางแสน <laughs> แต่บ่ได้ลงคลิปเพราะว่า มันบ่สะดวกพี่น้อง มันไปหลายคน หยอดแค่กับเขากันเนี่ยพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวว่าเขาซ้ำนี่ <laughs> เป็นคนมักเนี่ย เริ่มอิ่มเลยละ สิบสามนาทีแล้วเนาะกี่เขา เดี๋ยวสิบกว่านาที ไม่อิ่มยังไง คำสุดท้าย กินแล้วก็สิตากผ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิดมือแล้วงานแม่ลูกอ่อน ต้องเฮ็ดงานบ้านทั้งเลี้ยงลูก อืม อิ่มแล้วพี่น้อง ย่างบักได้ <coughs> กินอีกสองคนสามคนก็บ่เบิดจานบักใหญ่เนาะมันแน่น คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุญขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า ทั้งใหม่ทั้งเก่าที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะจ้า ขอบคุญขอบคุณอีดี คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า